เอา กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบบ่าวรถไถซิ่ง แล้วก็ทางแฟนเพจบ่าวรถไถเงินล้านครับ คลิปนี้พาเจ้า L4708 sp มาลุย เบิ่งสภาพป่า นี่แหละครับ หน้างานหม่องสิเฮ็ด ก็หกๆ แน่ แปนแน่ กกไม้ก็ค่อนข้างหลาย ปีกายนี่เอา 40 มาเฮ็ดครับ ปีนี้ 40 บ่รอดแท้ละ เพราะว่ามันจังซี่ติล่ะนี่ มันหนหวยรถเจ้าของอะนะ เลย 47 อยู่ใกล้เลยเอา 47 ตั๊วเฮ็ด แต่ว่า 47 ก็เพิ่งเอาไปยกร่องมา ตัวนี้มันก็ร่องเอา 47 ยกไว้ปีกายนี่ มันร่องใหญ่ครับ ร่องสูง ถ้าเอา 40 มานี่ หัวสั่นหัวค้อนอยู่นี่แหละ บ่ได้เวียกดอก แล้วก็โตนร่องเจ้าของปีนละงางอยู่นี่ บ่แม่นรถมันบ่พอสิปีนหรอกครับ แต่ว่ามันเจ้าของที่มันสิดากงุ่นเบิด 47 มันฐานล้อกว้างกว่ากันแน่เนี่ยนะ มันก็เลยส่งเฮ็ดก็คือส่งคือกว่ากันนะ ก็เอา 47 มาบู พื้นที่ก็ประมาณ เดี๋ยวพาย่างเลาะเบิ่งจักหน่อย ก็จังซี่แหละครับนี่ มีแต่อิหยังเหรอเนี่ย ก็น่าจะ มันต่ำอยู่ทางพุ้น ก็จะอัดขึ้นไปพุ้นเบิดเลย หญ้าดินซุมนี่ อัดไปมันก็อาจสิสูงขึ้นแน่ ให้น้ำมันไหลลงไปทางพุ้น ลุ้นกันเบิ่งครับ สิส่ำใด อุ้ย เขาเจ้าหาเห็ด เบิ่ง อู้ ได้แบบหลายเต็มถุงเลย ตอฝังก็อยู่ไสล่ะแน่ จำได้ว่ามันอยู่หั่นก็มี โอ้ กกไม้แบบหลาย กะแถวนี้แหละครับ หม่องมันสิเฮ็ดยากนี่ หม่องยกร่อง ยกยากแถวนี้ กกไม้มันหนหวย ยกไปว่าเป็นร่องเป็นแหล่งก็เอา ดีเก่า กะสิเน้นทางพุ้นล่ะครับ เป็นหลัก ไล่ดิน ถ้านั้นมันต่ำแฮงอะนะ หน้ารถ น้ำหุง กะไปฮอดพุ้นล่ะครับ พุ้น หม่องกกไม้หลายๆ ต้นพุ้น เขตมันอยู่พุ้น เลยหั้นไปอีกหน่อยหนึ่ง กะสิเอาดินขึ้นมาทางเดียวล่ะครับ ก็พอดีว่าเอาหญ้าขึ้นไปปกนำแน่ เดี๋ยวพาย่างอ้อมไปเบิ่ง จอดอยู่นี่ซะก่อนเด้อลูกละ คือ อันนี้ก็ร่องยกไว้ปีกายนี่ โอ้ แบบฮกทางนี้บัดนี้ ปัดโธ่ ฮกเอือคืออยู่ นี่ก็ตอเด้นี่ อยู่ต้นหน้าดำปีปี อ่ะ ม้างออก ตั้งแต่ก็อุ้มฮกอื้อคือ เอ้า เอาแต่สิเป็นไป คิดว่าน่าสิมีอีกตอหนึ่งอยู่แถวนี้ เดี๋ยวรถตำมึงกะจักดอก โอเค เดี๋ยวจักหน่อยพาบู๊ แต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายดอก ขากล้องบ่มีครับ มันกล้องติดรถบ่มี เฮ็ดไปนำแหน่ก็สิจอดถ่ายไปเป็นระยะเอาครับ ก็สิบ่ม่วนปานใดล่ะถ่ายแนวนั้น แต่ว่าก็เฮ็ดจั่งใด มันบ่มีแนวให้ถ่ายครับ บ่มีแนวถ่าย 4708 แล้ว แล้วก็สิไถ แต่ว่าบ่น่าสิได้ปั่นดอก ไถ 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 ไถดีๆ แล้วก็เอาเลย งัวกินหญ้าบ่น้อ สองโตสามโตอยู่นี่ เมื่อหันรอปืดๆ 2 บาท คือจั่งยืนเที่ยงที่รี่เว้ย เดี๋ยวจักหน่อยมันก็สิค่อยลึงตั๊วเนาะ จักสิได้ส่ำใด สกีก็บ่ได้ถอดเด้อ ยันใบมีดคัน จิกดินก็ มัน แต่ว่ามันก็ยังสูงอยู่ แต่ว่ามันจิกลงบ่ทันใจอะนะ มันก็จิกอยากเป็นเริ่มๆ อยู่ แต่ว่าดันดินนั่นได้อยู่ดอก แต่ว่ามันก็สิเป็นคือจั่งรถหน้ามันอยากลอยขึ้นนะ เพราะว่าสกีมันค้ำ ถ้าปลดสกีออกมันก็จะไปดีกว่าอยู่ อีหลีเด้ บ่แม่นตั๋วเด้ แบบว่าถ้าเฮาใส่สกีไว้ เฮาไปปลดใบมีดลงนี่ คือจั่งมันค้ำนะ มันก็ลอยขึ้น ถ้าสกีมันต่ำแล้ว ประมาณนี้ล่ะ มันก็ข้อดีมันก็มีอยู่ดอก รถน้อย ถ้าเฮาถอดสกี ถ้าแม่นเฮาดัน ถ้ามันเป็นคลื่นแล้วมันก็สิยึบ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  มันบ่เซาเด้ รถน้อย มันเป็นคลื่นมันไปเลย ช่วงมันจ่อ มันแฮงดิ้นดี แต่ว่าถ้าเฮาดันเต็มใบมันก็บ่เป็นคลื่นดอกล่ะว่า แต่ว่าถ้ามีสกีมันก็คุมง่ายกว่ากัน แบบเฮาบ่ต้องคุม ก็ปักลงก็ไปโลด แต่ว่ากดใบมีดบ่ได้นะครับ กดใบมีดนี่รถมันจะหนืด มันจะหนักขึ้นทันที เพราะว่าสกีมันไปเบรกรถไว้ มันบ่คือใบมีด ใบมีดมันฝานเนาะ สกีมันค้างอยู่จั่งซี้ มันก็เฮ็ดให้รถมันหนืดกว่าเก่า เอา ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็พี้ละ สิลากขึ้นไป ไปหากกไม้พุ้นละครับ น่าจะเอาขึ้นไปสูงเติบอยู่ ลากขึ้นมานี่มันก็สิเป็นเศษจั่งซี้นี่ เศษง่าไม้ง่าไหลนี่ กะ ทีแรกว่าสิเอาเปือขึ้นฝั่งก็บ่มั่นใจว่าสิเฮ็ดแนวใด แต่ว่าสิมาขาทางนี้ออกก่อน แถวนี้ ลากขึ้นไปพุ้น ไปปกไว้พุ้นเลย มันเป็น อันนี้เดี๋ยวเอาหมู่มันมาถมแล้วมันจะไถบ่เข้า ก็ลากหนีก่อน โอ้ นี่ตอเห็นแล้ว ตอหนึ่ง นี่ก็น่าจะมีมั้งนี่ ผู้ยุนี่ เดี๋ยวเอารถบูเบิ่ง รถมีผานหน้าอยู่บ่ย้านดอก เอา ถ้าบ่มีผานหน้าจั่งย้านมันเหยียบ มีผานหน้าเนี่ยบ่ต้องย้าน มันจั่งใดมันต้องชนผานหน้าก่อน เอา ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวสิเบิ่งสถานการณ์บ้านเมืองก่อนว่ามันสิเฮ็ดจั่งใด สิมาเคลียร์แถวนี้ออกก่อนนะครับ ปรับ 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 ปรับขึ้นมา ให้มันสูงไว้ ให้น้ำไหลลงไปพุ้น โอเค ตกลงตามนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ